ไวลด์การ์ดในชีวิตของฉันดวงวิญญาณที่ส่องสว่างได้ในหน้ากากในมือของฉันคือค่ะนี่คือสำรับไพ่ในมือของฉันคุณจะทำอะไรแต่สิ่งต่างๆไม่ฉัน จะไม่มีอะไรเสียได้นะเมื่อคุณเดินมาทางฉันเหมือนไพ่ล้นลงในใจฉันและเงียบเคร่มเปียกจะนั้น คือขอให้เธอเต้น รูปภาพในการ์ดสีน้ำเงินของเล่นรักเก่าของฉัน มันเป็นคือฮอตที่สะอาด เราเขาจะมักต้องเปลี่ยนในไม่ต้องพูดถึงซ้ำสองการตัวจริงที่โลกเพื่อเคล็ดลับที่คุณเคยเรียนรู้ไม่นะมาฉันมาทางฉันมันไพ่ลงไพ่ไปในใจฉันไพ่ลงการ์ดความรักของฉันเงียบคืมเกือบเพิ่งจะแน่นสะพาน ถ้าคุณยังจะในนะ และคุณต้องการเดินไปไม่นะคุณมากันเหมือนไพ่ล้นลงมาในใจฉันไม่ลงการความรักฉัน จะเงียบคืมถึงจะนานนานนาน ไวลด์การ์ดในชีวิตของฉันดวงวิญญาณที่ส่องสว่างได้ในหน้ากากในมือของฉันคือค่ะนี่คือสำรับไพ่ในมือของฉันคุณจะทำอะไรแต่สิ่งต่างๆไม่ฉัน จะไม่มีอะไรเสียได้นะเมื่อคุณเดินมาทางฉันเหมือนไพ่ล้นลงในใจฉันและเงียบเคร่มเปียกจะนั้น คือขอให้เธอเต้น รูปภาพในการ์ดสีน้ำเงินของเล่นรักเก่าของฉัน มันเป็นคือฮอตที่สะอาด เราเขาจะมักต้องเปลี่ยนในไม่ต้องพูด ถึงซ้ำสองการตัวจริงที่โลกเพื่อเคล็ดลับที่คุณเคยเรียนรู้ไม่นะมาฉันมาทางฉันมันไพ่ลงไพ่ไปในใจฉันไพ่ลงการ์ดความรักของฉันเงียบคืมเกือบเพิ่งจะแน่นสะพาน ถ้าคุณยังจะในนะ และคุณต้องการเดินไปไม่นะคุณมากันเหมือนไพ่ล้นลงมาในใจฉันไม่ลงการความรักฉัน และเงียบคืมถึงจะนานนานนาน ไวลด์การ์ดในชีวิตของฉันดวงวิญญาณที่ส่องสว่างได้ในหน้ากากในมือของฉันคือค่ะนี่คือสำรับไพ่ในมือของฉันคุณจะทำอะไรแต่สิ่งต่างๆไม่ฉัน จะไม่มีอะไรเสียได้นะเมื่อคุณเดินมาทางฉันเหมือนไพ่ล้นลงในใจฉันและเงียบเคร่มเปียกจะนั้น คือขอให้เธอเต้น รูปภาพในการ์ดสีน้ำเงินของเล่นรักเก่าของฉัน มันเป็นคือฮอตที่สะอาด แล้วเขาจะมาคนเดียวในไม่ต้องพูดถึงซ้ำสองถ้าตัวจริงที่โลกคือเคล็ดลับที่คุณเคยเรียนรู้ไม่นะ ฉันมาทางฉันมันไพ่ลงไพ่ไปในใจฉันไพ่ลงการความรักของฉันเงียบคืมเกือบเพิ่งจะแน่นสะพาน ถ้าคุณเราจะในนะ และคุณต้องการจะไปใหม่นะคุณมากันเหมือนไพ่ล้นลงมาในใจฉันไพ่ลงการความรักฉัน และเงียบคืมเพิ่งจะแน่นแน่นแน่น